สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับแม่ย่าพาแซ่บแซ่บอยู่ไสแซ่บอยู่ร้านสามพี่น้องบางแสนสองอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นคือเก่าจ้าหม่องเก่าเด้อจ้าเด้อมาบัดนี้มาพี่น้อง มากินข้าวกับ ตำบักหุ่งปลาเผา มา กินยามใดก็แซ่บยามนั่นล่ะ บ้านเฮาเอิ้นปิ้งปลาตำบักหุ่งพี่น้องมา ปิ้งปลาฮ้อนตำบักหุ่งเผ็ดๆ ลืมบอก ผักก็มีถั่วพู บักเขือ ผักกาดขาว ต้นหอม ผักบุ้ง บุ้งจีนนะพี่น้องบ่แม่นบุ้งนา แซ่บพี่น้องแซ่บ
หนูบ้านสอนมีปูนขายไหม ปูนกินหมากนี่ไหนพ่อ เอามาทำปูนใสนี่ไง
เอาไปให้หยังปูน
มาทำน้ำปูนใส
มันเด้อพี่น้องเด้อ
ทำน้ำปูนใสไว้
แซ่บๆเหมือนกัน
ก่อนมันขายไปได้แล้ว
แซ่บเหมือนกันแล้วก็อย่าลืม
ทำน้ำปูนใส
กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ย่านำเด้อ ช่องแม่ย่าพาแซ่บเด้อ พี่น้องเอ้ย
ใส่ไว้ข้ามคืนข้ามคืน
ลืมบอกให้ฟัง
5 บาท
เห็นยอดซับยอดไลค์ยอดวิว
เพราะเราไม่ได้เอามาใช้
ช่องแม่ย่าพาแซ่บไป
ไว้ใช้เวลาแม่มุ้ยทำขนมอะไรเงี้ย
ถล่มทลายดีเด้พี่น้อง ยอดคนติดตาม หลายแฮง เข้าไปเบิ่งเด้อ ยอดวิวก็จนว่า คันบ่เข้าไปเบิ่งบ่เห็นเด้ ตำหุ่งกับเผ็ด ไปยิ้มเผา เผาน้ำแดงก็แซ่บน้ำหนึ่ง เผาไหม เฝ้าทุกว่ากินแล้วพี่น้อง อย่าท่านเห็นมันเย็น เย็นมันแซ่บ อยู่ร้านสามพี่น้องก็ขายดีดีเลยพี่น้อง ปลาเผาส้มตำ จะไปลูกค้าเพิ่นมาเพิ่นก็บ่สั่งแต่ปลาเผาส้มตำหรอกละวะ มื้อนี้บ่ยาย โอ้ แล้วว่าพื้นลูกค้าต้องหลังคุณยาจ๋า จ้ามันพอ แซ่บพี่น้องแซ่บ หิวนี่แซ่บเหมือนตัวแนวพี่น้อง สร้างถั่ว บ่ว่าสิเป็นไผ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนล่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ อ่อนๆพี่น้อง โอ้ ขอยลืม ขอยลืม ลืมแล้วพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ย่าพาแซ่บ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ จั่งสิได้อยู่นำกันไปโดนๆ คลิปนี้อิ่มแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า